ไขข้อข้องใจเราสามารถใช้ MetaMask กับ Bitkub Chain ได้ครับ
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับผมก็ต้องบอกว่าเพิ่มเติมนะครับผมจำได้ไหมครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมบอกว่าเฮ้ยวิธีการเอาเหรียญ KUB เข้าสู่ Bitkub NEXT ทำอย่างไร ซึ่งผมก็ทำไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือการเอา เหรียญ KUB จากกระดานที่เราเทรดกันก็คือจาก Bitkub แล้วก็เอาเข้ามาสู่ของ Bitkub NEXT แล้ววันนี้ครับผมจะเอาอีกอันหนึ่งครับก็คือการใช้เหรียญ KUB เหมือนกันแต่ว่าเป็นผ่าน MetaMask ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูช่องผมน่าจะมี MetaMask กันแล้ว MetaMask คืออะไรอันนี้นะครับผมมันจะอยู่ใน extension ของChrome นะครับนี่ตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการผูกให้สามารถ MetaMask เนี่ยสามารถเอาเหรียญ KUB เนี่ยครับเข้าสู่แอปBitkub NEXT ได้ทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันครับผมยังไงก่อนอื่นครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Guide to Crypto มากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำยังไงครับผม เขาบอกว่าถ้าเล่นเกมเนี้ยใช้กระเป๋าไหนได้บ้างเขาบอกว่ามีอันแรกก็คือใช้ Bitkub NEXT กับอีกอันนึงใช้ MetaMask คุณจะสามารถใช้อันไหนก็ได้นะครับเฮ้ยมันดีนะ คือตอนนี้ผมใจผมอะต้องบอกว่าใจผมอะเอ็นเอียงไปทาง Bitkub NEXT ไปแล้วนะ ด้วยเหตุผลที่ว่า ดูตรงนี้นะครับผม Morning Moon Village ผู้เล่นสามารถเชื่อมต่อ Bitkub NEXT Wallet และ MetaMask Wallet เพื่อเริ่มเล่นเกมผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ แต่หากคุณเล่นเกมด้วยกระเป๋าเงิน Bitkub NEXT คุณจะได้รับโควต้า ฟรีค่าแก๊ส พูดง่ายๆก็คือถ้าคุณใช้Bitkub NEXT อ่ะมันจะมีโอกาสที่เราจะฟรีค่าแก๊สมากกว่าในส่วนของ MetaMask MetaMask จะ คือเราใช้กันแบบเขาเรียกว่าอะไร international แล้วดีกว่าผมพูดแบบนี้ได้เลย แต่ว่า นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ เราใช้ MetaMask กันเพราะว่ามันใช้งานง่าย มันสามารถผูกกับ chain ไหนก็ได้ โดยปกติของ MetaMask ผมใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็น chain ของ BSC เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ ในส่วนนี้เขาบอกว่าเอา MetaMask เนี่ยผูกกับ chain ของ Bitkub Chain ได้อย่างไร เดี๋ยวผมบอกวิธีด้วย โอเค ตอนนี้ทุกคนน่าจะเตรียมไว้แล้วนะ จะ Bitkub NEXT หรือว่าจะเป็นMetaMask เตรียมไว้เลยบอกเตรียมไว้เลย แต่คลิปที่แล้วก็ได้นะครับทำอย่างที่ผมทำก็ได้นะ คลิปที่แล้วได้หมดนะครับ เอาที่เราสะดวกและเข้าใจง่ายที่สุด มา ต่อไปครับผมอันนี้ ถ้าเล่นเกมนี้เราจะต้องใช้เหรียญอะไรบ้าง โอเค อันนี้เขาติ๊กถูกไว้นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของเหรียญครับอันนี้คือเหรียญ KUB นะครับผม และอันนี้คือเหรียญ USDT ซึ่งเป็นเหรียญ stable coin ที่ราคาจะอ้างอิงใกล้เคียงกับ1ราคาต่อดอลลาร์สหรัฐ ผมเรียกว่าใกล้เคียงนะครับผมมันจะขึ้นลงเล็กๆน้อยๆครับไม่มีความแตกต่างสักเท่าไหร่นิดเดียวนิดเดียว โอเคครับผมเขาบอกแล้วว่าในการทำฟาร์มคุณจะต้องใช้เหรียญ KKUB กับ KUSDT อ้าวชิบหายแล้วไอเต้เมื่อกี้มึงยังบอกเลยเหรียญ KUB กับเหรียญ USDT แล้วจู่ๆมากลายเป็นว่า KKUB กับ KUSDT นี่คืออะไรครับไอเต้ครับมึงพูดมั่วใช่ไหมต้องบอกไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังอีกเรื่อยๆก่อน เขาบอกว่าการใช้เหรียญ2เหรียญเนี่ยในการซื้อลำต้นเลือกประเภทของฟาร์มว่าจะปลูกพืชอะไร ซึ่ง KKUB กับ KUSDT เนี่ยมันก็คือ KUB แล้วก็ USDT ปกตินั่นแหละ แต่ว่าจะมีมาตรฐานของ KAP 20 อย่างเป็นทางการของ Bitkub และยังมีความสามารถในการหยุด ธุรกรรมและการกู้คืนเหรียญในกรณีที่มีผู้ใช้ถูกขโมย private key หรือถูก rug pull ด้วยผมไม่รู้ว่าถูกไหมขออภัยด้วย ก็พูดง่ายๆคือถ้าหากว่าคุณทำการแปลงเป็นตัวนี้ครับผมเขา มันเป็นธุรกรรมแบบหนึ่งเพื่อที่สามารถตรวจสอบได้ ถ้าหากว่ามีการ เกิดปัญหาอะไรต่างๆนานาขึ้น เช่น โดนขโมย โดนแฮ็กหรืออะไรต่างๆนานา ซึ่งอันนี้ครับเดี๋ยวเราก็พูดกันอีกทีนึง เพราะมันเป็นเรื่องที่ สามารถเกิดขึ้นได้ accident กับใครต่อใครได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถปรึกษาแล้วก็สอบถามได้นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้จำไว้นะครับ เราใช้อยู่ 2 เหรียญ USDT กับ KUB อันอื่นอาจจะยังจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะงงๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ 2 เหรียญ ถ้าใครเทรดอยู่ในกระดานของ Bitkub อยู่แล้ว ทุกคนน่าจะรู้จัก 2 เหรียญนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เตรียมไว้ โอเค มา อันต่อไปครับ อันนี้สำคัญนะครับผมสำหรับใครที่ ไม่ได้โอนเหรียญจาก อะไรนะครับ เว็บไซต์ของ Bitkub เข้าสู่ Bitkub Next เหมือนกับคลิปที่แล้วที่ผมเคยเล่าให้ฟังบางคนบอกว่าเฮ้ยผมใช้ MetaMask อะหรือแม้แต่บางคนเป็นคนต่างชาติอะครับเขาก็ไม่ได้เล่น ในส่วนของกระดานเทรดที่เป็นของ Bitkub ในไทยนะครับ บางคนเขาก็ไปเล่นแบบอื่นนะครับ แล้วเขาไม่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันจำเป็นที่จะต้องมี Bitkub แต่เขาอยากเล่นเกมเนี้ยเขาจะทำยังไง เขาก็เลยใช้ในส่วนของ MetaMask Wallet นี่แหละ สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันครับผม อ่ะสามสิ่งที่ต้องมีครับผม 1 MetaMask 2 Bitkub Next Wallet อันนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนมีอยู่แล้ว เพราะว่ามันยืนยันตัวด้วยเบอร์โทรศัพท์ อันที่ 3 ครับ เหรียญ KUB ครับผม มา เตรียมไว้แล้วนะ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เตรียมเหรียญ KUB ไว้ เอาไงดีวะ เอาไว้ก่อน <laughs> จะหมดตัวอยู่แล้ว <laughs> จะเติมอะไรขนาดนั้น วิธีการโอนเหรียญ KUB สู่กระเป๋า MetaMask นะครับผมทำอย่างนี้นะครับผมล็อกอินที่กระเป๋า Bitkub Next ซึ่งผมเคยทำให้ดูไปแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวผมทำให้ดูทีนึง เนี่ยครับทุกคนอาจจะเห็นนะครับผมนี่ อันนี้เป็นในส่วนของ Bitkub Chain ที่เรียกว่า Bitkub Next นะครับผมใส่ไว้จำได้ไหมคลิปที่แล้วผมใส่ไว้ประมาณ10 KUB นะครับใส่ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็วิธีการครับที่จริงก็ คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเดี๋ยวผมดูพาไปดูก่อนล็อกอินเข้ากระเป๋า Bitkub Next ของคุณแล้วกดเลือกที่ Bitkub Coin แล้วเลือก Copy เลขที่กระเป๋า งงไหมงงทำให้ดูเลยจบไป ไปที่นี่ครับ Bitkub Next ไปที่ Bitkub Coin แล้วก็ Copy อย่างที่ผมเคยทำจะได้ไหมจำได้ทุกคนจำได้แหละในคลิปที่แล้ว เป็นการโอนเหมือนกันแค่คนละกระเป๋า Copy ตรงนี้ครับนี่ เรียบร้อยปึ๊บ Copy มานะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ MetaMask Wallet ของคุณครับ ตั้งค่าเป็นเครือข่ายให้เป็น Bitkub Smart Chain ต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของ MetaMask คุณสามารถเพิ่ม chain ได้มากมายมหาศาลที่ผมจะให้ดูในส่วนของ MetaMask นิดนึง อันนี้นะครับ MetaMask ผมอย่างที่ผมบอกผมใช้ในส่วนของ Binance Smart Chain บ่อยมาก เพราะว่าผมเล่นเกมBydragon Bydragon ต้องใช้ Binance Smart Chain นะครับ อ่ะนี่คือเครือข่ายนะครับที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันมีมากมายหลากหลายเสียเหลือเกินเยอะแยะเลย แน่นอนครับว่าเฮ้ยเราต้องใช้ในส่วนของ ครับนะครับ โอเคครับผมนี่ผมเก็บแล้วนะครับ อันนี้จำเป็นนะครับ นี่ทุกคนตรงนี้นะครับ ผมเก็บไว้นะครับ เก็บข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะใช้ข้อมูลตรงนี้ครับกรอกเข้าสู่ MetaMask นะครับนี่ไปที่ MetaMask นะครับผมจะเพิ่ม chain นะครับผม ไปครับตรงนี้กำหนดเองนะครับ ไปตรงนี้นะครับผมปึ๊บ เพิ่มเลยแล้วก็ใส่ network name นะครับผมตามเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตนึงเนี่ยตรงนี้ครับใส่ตามไปเลยนะครับ ใส่ตามไปเลยนะครับผมค่อยๆใส่ไปนะครับ ผม copy ไปแล้วนะ โอเคครับผมหลังจากนี้นะครับ ทุกคนครับก็กดไปที่บันทึกได้เลยนะครับ หลังจากเสร็จตรงนี้นะครับเนี่ยใส่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งในส่วนของที่จำเป็นต้องใส่ไว้ใน description นะครับ สามารถใส่ตามได้โป้งนี่คือการเพิ่มเครือข่ายนะครับ เรียบร้อย เราสามารถเพิ่มได้แล้วนะครับ ตรงนี้อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเพิ่มเสร็จหรือไม่เสร็จอะไรอย่างนี้ครับ ก็ไปตรงนี้ได้นะครับ MetaMask ใช่ไหม เราก็นี่มันจะขึ้นมาแล้วครับเป็น Bitkub Smart Chain ตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยเงินที่ครับที่เรามีอยู่ใน MetaMask ซึ่งผมไม่มี โอเคครับผมเมื่อตั้งแต่หัวเรื่องเลยผมบอกว่าผมจะไม่เติมใช่ไหมมาไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะเติมเงินจาก <coughs> Bitkub อะครับเข้าสู่MetaMask ในส่วนของ Bitkub Smart Chain ให้ทุกคนดูโหสุดๆจริง <laughs> นี่คือความเป็นสุดๆจริงนะวิธีการเติมนะครับผมก็ไปตรงนี้นะครับ คัดลอกไปที่คีย์บอร์ด ผมไม่รู้นะครับว่าเขาเปิดอะไรแล้วหรือยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะแล้ว ก็เดี๋ยวไปทำไปพร้อมๆกันเลย เอาแบบชัดๆไปเลย <coughs> โอเคครับทุกคนครับมาเดี๋ยวเราจะทำการเอาเหรียญครับตัวนี้ครับผมไปทำการ เข้าสู่ <laughs> MetaMask กันดีกว่าครับผมมาเอาเหรียญนี้เข้าสู่ MetaMask กันเลยนะครับผมเข้ายังไงอะไรยังไงที่จริงทำเหมือนกันนะในส่วนนี้ก็ไปที่ wallet ก่อนเลยเงินของฉันใช่ไหม ก็จะเห็นตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็ถอนเหรียญเหมือนเดิมเลยเหมือนคลิปที่ผ่านมาเลยครับผมเหมือนคลิปที่ผ่านมาเป๊ะๆเลย แล้วไปหาครับที่ไหนไม่ได้นะนอกจากกระดานนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วเราอยากเอาเข้าที่ไหนอยากเอาเข้าในส่วนของ MetaMask ใช่ไหมครับผมเราไปที่ MetaMask นะตรงนี้นะเราจะเห็นเลขนะครับนี่เลข address นะครับใส่เข้าไปเลยโป๊ะเรียบร้อยใส่จำนวนเข้าไปครับตรงนี้ ถอนเลยไม่ต้องซีเรียสอะผมก็เอาเลยทีเดียวเลย ไป นโยบายทรัพย์สิน นโยบายความปลอดภัยรักษาสินที่เราสามารถดำเนินการถอนทรัพย์สินหลังจากการเข้าสู่ระบบ 5 นาทีก็น่าทำการใหม่อีกครั้ง อ๋อเดี๋ยวมันต้องรอเวลาก็ถือว่าดีนะครับผมเขาก็พยายาม ป้องกันทรัพย์สินของตัวเองนะครับ อันนี้ก็ดีนะก็ดีนะ ก็คือว่าเฮ้ยคุณเข้าอยู่ในเว็บสัก5 นาทีก่อนนะแล้วคุณค่อยโอนเงิน เพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยมันคือตัวคุณจริงๆ คือเจ้าของบัญชีจริงๆ อะไรประมาณนี้อ่ะก็เดี๋ยวรอกันไปเดี๋ยวผมตัด โอเคครับผมก็กดถอนไปแล้วนะครับ หลังจากผ่านไปแล้ว 5 นาทีนะครับผมเราก็ใส่รหัสไป ขอรหัส OTOP ใช่ปะ OTP ขอโทษ OTP ก่อน OTP มันก็จะมีเป็นแค่ครั้งเดียวนะครับ ผมไม่ซีเรียสนะ ไม่ต้องอธิบายนะตรงนี้เราไปกันเลยนะ เรียบร้อย แล้วก็ยืนยันทำการถอนนะครับ ขออนุญาตกดผ่านอีเมลนะครับ เพราะว่ามันต้องยืนยันในอีเมลนะครับ ผมสักครู่นะครับ โอเคครับทุกคนครับ อันนี้เป็นไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับตรงนี้กดยืนยันได้นะครับ กดไปเลย เรียบร้อยครับผมทำการยืนยันแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวรอเงินเข้านะครับ ผมรอเงินเข้าแป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็บอกว่าเลย <laughs> บอกเลยนะครับว่าใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลยตอนนี้เงินเข้ากระเป๋า MetaMask เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมนี่คือ MetaMask นะครับนี่เข้ามาแล้ว 10.4 10.44446 ครับนะครับผมเรียบร้อยเข้ามาแล้วนะครับ แต่ก็ใช้เวลานานอยู่นะครับที่ทุกคนเห็นเนี่ยผมรอเป็น10 นาทีนะกว่าจะเข้า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ต้องบอกว่าช่วงอะไรต่างๆนานานะมันเรื่องปกติก็สู้ๆกันต่อไปครับผมหลังจากนั้นพอเงินเข้าในส่วนของ MetaMask แล้วนะครับผมคุณก็สามารถเอาเงิน นี่เดี๋ยวนะเอาเงินใส่เข้ามาในนี้ได้เฮ้ยนี่เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ใช่ไหมครับ MetaMask อยู่นี่นะครับให้ดูเลยนะ คุณก็ส่งมั้งจะไปพร้อมๆกันไหม นี่ส่งถูกแล้ว แล้วก็ใส่ address ตรงนี้ครับ น่ารำคาญตรงนี้แหละ ที่แบบมันต้องแบบกด2รอบ3รอบนี้ครับผม แล้วก็ส่งนะครับผมใส่ไปตรงนี้โบ๊ะเรียบร้อยนะครับผม ค่าแก๊สโอ้มีค่าแก๊สด้วยผมสมมุติผมใส่ max ไปค่าแก๊ส5ก็ใส่ไปครับตามที่เขาร้องขอมาครับ แล้วก็กดถัดเดี๋ยวก็กดถัดไปนะครับเงินแก๊สที่หายไปเดี๋ยวมาดูกันว่าหายไปเท่าไหร่เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้อะไรขนาดนั้นนะครับ ผมไม่รู้ว่าค่าแก๊สหรือค่าธรรมเนียมในการโอนพวกนี้มันจะเสียอะไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไปพร้อมๆกันดีกว่า ผมไม่รู้จริงๆไปปึ๊บถัดไป นี่ครับผมโดนค่าแก๊สไปนี่โหน้อยมากครับ 0.0000105 โคตรโคตรน้อยเลย ก็เพราะฉะนั้นสบายใจได้ ก็กดยืนยันไป ก็ send ไปนะครับ โบะ เรียบร้อยตอนนี้กำลังส่งไปนะครับ มันก็จะส่งจากนี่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 นะครับผม MetaMask เข้าสู่ตรงนี้นะครับผมส่งไปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเงินหายหมดแล้วนะเงินนี้หายหมดแล้วครับไม่เหลือแล้วนะ0 บาทแล้วครับเรียบร้อย ตอนนี้เงินเข้านี้แล้ว แต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเงินถึงจะเข้าอีกแล้วครับท่านก็รอกันไป 1โอเคครับเรียบร้อยครับเงินเข้ามาแล้วนะครับผมทุกคนเห็นนะนี่เป็น20ไปแล้วนะครับผมตอนนี้20ครับมาแล้วนะครับผมและอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราไม่สามารถเอาเงินออกไปได้เท่ากับผมอ่ะเอาเงินมาเก็บทิ้งไว้ในเนี้ย20ครับแล้วประมาณ500มั้งน่าจะประมาณ500-600แล้วนะโอ้ my god นี่ถ้ามีคลิปโยนกระเป๋าอีกผมต้องทำอีกทุกคลิปทุกคลิปแล้วกลายว่าผมก็ต้องเอาเงินมาเก็บไว้ในนี้อีกเหรอผมไม่ใช่มหาเศรษฐีนะเว้ย โอ้ยตายตายตายแต่ไม่เป็นไรครับผมเพื่อ FC ทุกคนทำได้อยู่แล้วโอเคครับเรามาต่อกันพูดง่ายคือหน้าเนี้ยผมอธิบาย อันนี้เขาอธิบายส่งใช่ไหมอธิบายส่งจาก ในส่วนของ MetaMask ไปยังBitkub Chain ด้วยแต่ว่าผมแนะนำวิธีการตั้งแต่ เอาเหรียญจากเว็บ Bitkub เอาครับย้ายเข้าไปสู่ในส่วนของ MetaMask และเอาส่วนของ MetaMask ย้ายกลับมาที่ Bitkub Chain อีกทีหนึ่งซึ่งก็เรียกว่าครบนะครับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงในส่วนนี้ทุกคนก็ไป add chain กันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description ข้างล่างนะครับผมอ่ะ มาดูกันต่อไปอัน ก็อย่างที่บอกครับว่าเมื่อกี้นี้เราทำทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วก็แทบจะร้องไห้กันไปเลยแต่ว่าดีอย่างหนึ่งนะที่ผมเห็นในส่วนของMetaMask อ่ะค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าแก๊สอ่ะมันถูกมากๆเลยครับผมก็ทุกคนก็ลองตัดสินใจกันใช้เองนะครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย มันจะย้ายทำไมวะจำได้ไหมผมย้ายจากเว็บ Bitkub แล้วย้ายไป MetaMask แล้วค่อยเอาสู่Bitkub Next แต่ว่าคลิปแรกผมเอาจากเว็บ Bitkub แล้วก็ย้ายมา Bitkub Next เลยเพราะฉะนั้นแล้วแต่นะครับผมคุณสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นตามสบายนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะผมบอกก่อนนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับตรงนี้ตัดสินใจได้เองหมดเลยครับผมโอเคไปกันต่อครับผมก็จบลงตรงนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามนะครับผมแล้วก็ยังไงขอบคุณข้อมูลจากพี่ๆจากเพจ Guide to Crypto มากๆเลยนะครับผมที่ให้ข้อมูลน่ารักน่ารักดีๆแล้วก็ภาพแบบ ผมพร้อมที่จะ present เพราะว่าภาพพี่เลยพูดตรงนี้เลยครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผมยังไงก็ตามถ้าใครจะติดตามพี่เขานะครับเดี๋ยวผมทิ้ง description ไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็สามารถติดตามได้หรือว่าจะ donate ต่างๆนานาก็สามารถ donate ได้นะครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมหวังว่าเราจะเจอความคืบหน้าของเกมนี้นะครับแล้วเราจะได้ไปเล่นด้วยกันครับผมวันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ